สวัสดีครับป๋า สูตรไหนนี่ สูตรไหนนี่ สูตรไหน สูตรไหน ตรงไหนเป็นดินนี่จกเลยใช่ไหม โอ้ดินเยอะแยะครับป๋าบอกดินเยอะแยะ อยู่กับป๋าบัวครับ พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ โอ้ที่ไหน
ไปแคนดง
พรุ่งนี้นะ ไม่ได้ขับรถหรอ โอ้พรุ่งนี้เดินสายครับ ไปแคนดง จะไปหาเสียตีครับป๋าบัว อ่ะ อยู่กับทีมงานป๋านกครับ อยู่กับทีมงานสวงประสิทธิ์ <laughs> โอ้เสียงสายพาน โอ้สายพานเอครับ โอ้มีน้ำซึมด้วยครับ โอ้พังมาแล้วครับนี่ จะเอาดินแข็งครับป๋าบัว ถอยหน่อยลูกเป้ อีก โอ้ โอ้ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยครับ ข้างหลังเป็นหน้าดินกับดินทรายนะครับ เอาไปนี่รถดำถอยไม่ถึงครับก็เลยต้อง มาเจาะเอาบริเวณนี้ครับซึ่งเป็นดินแข็งเป็นดินดาน เที่ยวแรกครับหลังจากพักทานข้าวเที่ยง วันนี้นี่เสียนนท์ขับเองครับลูกชายนี่ วันหยุดครับ ลูกชายหยุดวันแม่ <laughs> พ่อก็เลยมาขับแทนครับ โอ้โหเนิบเนิบ นี่ครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับการขับรถ แต่ละคนนี่ขับไม่เหมือนกันครับ นี่ครับคนนี้นี่ประสบการณ์รถพ่วง ทั้งรถพ่วงทั้งรถล่องครับ ประสบการณ์ไม่น้อยกว่า20 ปีครับ ตอนนี้ก็ไปขับรถไฟฟ้าครับ เสียนนท์ เป็นพลขับอยู่ สำนักงานการไฟฟ้าครับ วันนี้วันหยุดก็เลยมาแทนลูกครับ ต่อด้วยปีเตอร์วาย นี่ถอยไม่ถึง ก็ต้องกระชากครับ ปีเตอร์วายปีเตอร์วาย โอ้แดดแรงมากครับวันนี้ ฝนน่าจะตกครับช่วงบ่าย นี่ครับดินแบบนี้ทำงานง่ายครับ เป็นดินแห้งครับรถก็รถดำถอยถึง <coughs> ถ้าเป็นดินข้างบนนี่หนืดครับถอยไม่ถึงครับดำก็ยากติดกระบะ สู้ๆกันไปครับช่วงหน้าฝนครับ <coughs> งานชาวบ้านก็หายาก ส่วนมากหน้าฝนจะเป็นงานหลวงกันครับ ปีนี้ก็ห้วยสวายครับ รถกำลังเยอะเลยครับห้วยสวาย บริษัทดินด่วนนี่ส่งเข้าประกวด2 คันครับที่ห้วยสวาย แล้วก็เจ๊เหยินครับเจ๊เหยินน่าจะไป2ไป JO8C ครับ เรือรามงามแท้ อย่าทำเป็นเล่นนะ <laughs> หมดนี้ตกร่วงลงนี่นี่คอหักนะครับ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลุมอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ่อน้ำครับ แซกผมเซอร์ครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้จะไปลุยห้วยสวายกับเขาครับนี่ เดี๋ยวจะพาแซกผมเซอร์ไปวิ่งอยู่ที่นู่นแหละที่งานหลวงห้วยสวายครับ เดี๋ยวทางนี้หมดงานก่อน เพราะว่าภาระหน้าที่เยอะครับ ต้องวิ่งครับไม่วิ่งไม่มีเงินจ่ายงวด <laughs> ดิ้นรนกันไปครับ ไป ตามด้วยสจ.ปลื้ดครับ หนุ่มน้อย175แต่ก่อนนี่เป็นหนุ่มน้อย115ครับ แปลงร่างเป็น175แล้ว พร้อมกับเบรกจิฟฟี่ เบรกจิฟฟี่อย่างดีเลยครับ คุมหลัง2ลูกคุมหน้าลูกหนึ่งครับเป็นรุ่นใหม่ ส่วนของแซกผมเซอร์จะเป็นรุ่นเก่าครับ คุมหน้าลูกหนึ่งคุมหลังลูกหนึ่งครับ ปกติรุ่นนี้จะเป็นลมดูดนะครับจะเป็นลมดูด NPR 115ครับ เดิมๆติดรถมาจะเป็นลมดูดครับ นี่ครับลูกพี่ผม ไปไหนก็เจออยู่ที่นั่นแหละ <laughs> ชาติเจริญทรัพย์ครับ สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ครับชาติเจริญทรัพย์ เป็น พี่ใหญ่ใจดีครับ คอยปรึกษา ปัญหาหลายๆเรื่องครับ <laughs> แกบอกว่าโทรปรึกษาได้ยกเว้นเรื่องเงินนะ ปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาการงานนี่ปรึกษาได้ แต่ปรึกษาเรื่องเงินนี่บอกไม่ต้องโทรมาด้วยมิม <laughs> ไป ถ้าเป็น115เดิมๆนี่จะปีนบ่อไม่ไหวครับจะวิ่งสู้เขาไม่ได้ เจอทางหนืดนี่ไปไม่เป็นนะครับก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง หลายคันครับที่ต้องเปลี่ยนเครื่อง จาก115เป็น165บ้างเป็น175บ้างครับ ตามกำลังทรัพย์ครับ อาจารย์หน่อยมาแล้วครับอาจารย์หน่อย วันนี้วิ่ง 10 คันครับ 10 คัน ยังไงลูกพี่ เอาที่สบายใจเลยครับ แต่อย่าลงไปข้างล่างนะ จารย์หน่อยแรงอยู่แล้วครับ จารย์หน่อย โอ้ ไปลูกพี่ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ YouTube ก็มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ แล้วก็เพจมิ้มล้อเหล็กครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ยอดวิวค่อนข้างจะต่ำ <laughs> เพราะว่าไม่มีที่ไปครับ จะไปที่อื่นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ วนๆ อยู่แถวนี้แหละ <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ